นะครับ รายละเอียดวัตถุประสงค์ของหนังสือบริคณห์สนธิของบริษัท พี เอ็น Synchronize จำกัดเนี่ยนะครับ ไม่มีข้อใดเลยนะครับ ที่บอกว่าเป็นประกอบกิจการในการควบคุมงานหรือเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง นะครับ ไม่มีข้อหนึ่งข้อใดเลยนะครับ นะจากจำนวนทั้งสิ้นนะครับ จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสองข้อ นะครับ นะ ไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเลยนะครับจากยี่สิบสองข้อเนี่ยนะครับ ที่มีการระบุว่า บริษัท พี เอ็น Synchronize จำกัด เป็นบริษัทที่มีคุณสมบัติในการเป็นวิศวกรควบคุมงาน หรือออกแบบหรือ นะครับ ทำการก่อสร้าง ทำไมผมถึงพูดบริษัท พี เอ็น Synchronize พี่น้องประชาชนครับ บริษัทนี้ นะครับเดิมทีจะมาประมูล ระบบเครื่องเสียงระบบไมค์ระบบ แสงสี อยู่ในอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน มูลค่าสี่ร้อยกว่าล้านบาท นะครับ ปรากฏว่า ในการ งาน เครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงที่ ทันสมัยของอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่พังทลายลงมามูลค่าสี่ร้อยกว่าล้านบาท ปรากฏว่านายปฏิวัติสิริไทยนะครับนะ ได้ถูก ตำรวจ ยศพันตำรวจเอกหรือรองผู้การอำนวยการ สำนักงานกำลังพล นำมาสวม ในการเป็น วิศวกร ควบคุมงาน เดิมบริษัทนี้ นะครับจะมาประมูลงาน เครื่องเสียง หรือห้อง ประชุม ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แต่ถูกพันตำรวจเอก ที่ชื่อปั๊ม นะครับชื่อปั๊มชื่อปั๊มนะชื่อปั๊มไม่ใช่ปั๊มชื่อปั๊ม นะ นำมาสวม เป็นหนึ่งในสามของบริษัท กิจการร่วมค้า วิศวกรควบคุมงาน พี่น้องประชาชนครับ นอกจากบริษัท พี เอ็น Synchronize แล้ว ยังมีชื่อบริษัท เค พี Consultant and Management จำกัด นะซึ่งมี ทุนจดทะเบียนสองล้านบาท บริษัท พี เอ็น Synchronize มีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้นแปดล้านบาท บริษัท เค พี Consultant and Management จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหกทับสอง ถนนรามคำแหงแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร นะครับ นะฉบับนี้นะครับ นะ ผมก็ได้ไปดูนะครับ หนังสือ จดทะเบียนบริษัท บริษัทซิงโคอาบริษัท Consultant and Management จำกัดนะครับ ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากเดิม ชื่อบริษัทพิทักษ์กิตยศจำกัด นะครับได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น เค พี Consultant and Management จำกัดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามเอกสารนะครับนะตามเอกสาร นะ หลังจากนั้นผมก็มาดูว่า คุณสมบัติในการที่จะเป็นเป็นผู้รับเหมา ก่อสร้างก็ดีหรือจะมาเป็นวิศวกรควบคุมงานก็ดีบริษัทวิศวกรควบคุมงานก็ดี ข้อหนึ่ง ถึงข้อ ที่ ยี่สิบสองเหมือนกัน ไม่ปรากฏข้อใดข้อหนึ่งเลย ที่มีคุณสมบัติในการ รับเหมาก่อสร้างหรือ มาเป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้าง พูดคำว่าไม่มีคุณสมบัติ เหมือนกับ พี เอ็น Synchronize นะเหมือนกับบริษัท พี เอ็น Synchronize เลย นะครับ จำกัดเลย บริษัทนี้ หนังสือบริคณห์สนธิยี่สิบสองข้อ ไม่มีเหมือนกัน แต่เป็นสองในบริษัท Joint Venture ของ บริษัทวิศวกร consult หรือวิศวกรควบคุมงาน ที่มีการ ถูกนำมาสวม ในเรื่องของการประมูล โดยพันตำรวจเอกปั๊ม ที่อยู่ รองผู้การอำนวยการสำนักงานกำลังพลซึ่งเป็นหน้าห้องของ ประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน นะ นะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องของลุง คนหนึ่งที่อยู่ในอดีตรัฐบาลที่ผ่านมา เรามาดูบริษัทที่เป็น consult ตัวจริง บริษัทวอและสหายคอนซัลแทนต์จำกัด บริษัทนี้นะครับ นะ ตั้งอยู่เลขที่นะครับห้าสิบห้าซอยรามคำแหงสิบแปด แม้นเขียนสามแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร บริษัทนี้ ทำกิจการมานานเรื่องของวิศวกรควบคุมงาน นะ ผมเอง จบวิศวกรควบจบวิศวกรโยธามาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้ก็ สามสิบหก สามสิบ สามสิบหกปี นะครับ ผมก็ไปดูหนังสือบริคณห์สนธิของบริษัทวอและสหายนครซันเตนจำกัดนะครับ บริษัทนี้ชัดเจนนะครับ ประกอบกิจการสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมทุกชนิดประเภท และวิศวกรรมผังเมือง ทำการออกแบบคำนวณรับปรึกษาและเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างทุกชนิด งานสุขาภิบาลทำถนนทำสะพานการระบายน้ำการประปาการไฟฟ้า ข้อที่สองประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างรับประมูลการก่อสร้างทุกชนิดทั้งทางบกและในทะเลรวมทั้งตกแต่งภายในอาคารและจัดแบ่งขายที่ดินและอาคารสำเร็จรูป ประกอบกิจการสร้างติดตั้งและซ่อมเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องทุ่นแรงและเครื่องไฟฟ้าทุกชนิด พี่น้องประชาชนครับ นี่คือบริษัท หนึ่งในสาม ที่เป็นบริษัทที่มีการ รับเป็น บริษัท consult ที่ควบคุมอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เนาะ การที่เป็นกิจการร่วมค้าถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดครับ ไม่ได้ผิด นะครับไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดนะครับ แป๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น มีการแก้ไขแบบ โดยบริษัท อิตาเลียนไทยและบริษัทไชน่า เลเวลนัมเบอร์เทนจำกัด มีการขออนุมัติ consult ในการ แก้ไขแบบ ช่องลิฟต์หรือคอลิฟต์ ซึ่งมีการ อนุมัติให้มีการแก้แบบแปลน ในการสร้าง ลิฟต์ นะหรือบ่อลิฟต์ การก่อสร้างบ่อลิฟต์เนี่ยนะครับ เนื่องจากแบบสถาปัตยกรรม ที่เป็นบริษัทฟอรัม นะครับอาร์คิเทคจำกัด ฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดเนี่ยนะครับ ก็มีกรรมการผู้จัดการ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่ทับสองหนึ่งแปด สองสองศูนย์ อาคารฟอรัมทาวเวอร์ชั้นสามสิบเอ็ดถนนรัชดาภิเษกแขวงห้วยขวางเขตกรุงเทพมหานคร ทุนจดทะเบียน ห้าล้านสามแสนบาท ผมก็มาดูนะ ว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับ มีประกอบกิจการอะไรบ้าง ก็มีข้อเจ็ดนะครับ นะก็มีข้อเจ็ด ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารอาคารพาณิชย์อาคารที่พักอาศัยสถานที่ทำการถนนสะพานเขื่อนอุโมงค์และงานก่อสร้างอย่างอื่นทุกชนิด รวมทั้งรับทำงานโยธาทุกประเภท ประกอบกิจการบริการทางด้านกฎหมายทางบัญชีทางวิศวกรรมทางสถาปัตยกรรมรวมทั้งกิจการโฆษณา นะครับอันเนี้ย ในหนังสือบริคณห์สนธิเขา ยืนยันว่าเขาทำได้ตามกฎหมายนะครับ นะบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัด พี่น้องประชาชนครับ บริษัทโครงสร้าง ก็คือบริษัทไมฮาร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทนี้มีฝรั่งนะครับนะมีฝรั่งอยู่ สามท่านนะครับ แล้วก็มีคนไทย อยู่มีคนไทยอยู่สามท่าน นะ น่าจะเป็นคนสิงคโปร์นะ นะครับ ทุนจดทะเบียนสามสิบสี่ล้านบาทนะครับสำนักงานตั้งอยู่ที่หนึ่งห้าห้าศูนย์ธนาภูมิทาวเวอร์ชั้นที่หก สิบห้า สิบหกถนนเพชรบุรีตัดใหม่แขวงมักกะสันเขตราชเทวีกรุงเทพ ขออนุญาตดูบริคณห์สนธินะครับ ประกอบเกี่ยวกับให้คำปรึกษาทางด้านวิศวกรรม การสำรวจแผนผังวิธีการดำเนินการการวิเคราะห์ระบบต่างๆการติดตั้งการตรวจสอบโครงการควบคุมคุณภาพวิเคราะห์ต้นทุนวิเคราะห์โครงการวิจัยตลาด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาควบคุมโครงการโครงงานทางด้านวิศวกรรมการใช้เทคนิคการคำนวณทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับงานก่อสร้างอาคารทุกประเภทงานวิศวกรงานโครงสร้างพื้นฐาน ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ นะครับมีคุณสมบัติในการ ที่จะ ออกแบบได้ พี่น้องประชาชนครับ บริษัทฟอรัม ผมได้รับการร้องเรียนจาก เศรษฐีนีคนหนึ่ง นะครับที่มีการจ้างบริษัทฟอรัม ไปทำการก่อสร้างออกแบบอาคารที่ แถวบางแก้ว นะครับราชาเทวะราชาเทวะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าบริษัทฟอรัม ได้มีการออกแบบโครงสร้างบ้านสองชั้น นะครับให้เจ้าของเศรษฐีระดับบ้านราคาสองร้อยกว่าล้าน ผลปรากฏว่ามีการ ตรวจสอบแล้ว แบบที่มีการกำหนดสเปคกันในตอนสัญญาว่าจ้าง กับแบบที่มีการก่อสร้างจริง ไม่สามารถทำได้ นะครับอันนี้คุณ ทางบริษัทฟอรัมนะ คุณต้องไปชี้แจงต่อสังคมไม่ได้ว่า ทำไม บริษัทคุณไปออกแบบให้เขาแล้ว นะครับ และทำไมถึงอาคารเขามีปัญหา ไม่สามารถทำการก่อสร้างต่อได้นะครับบริษัทฟอรัมอาร์คิเทค นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ขนาดบ้านสองชั้นคุณไปออกแบบยังไงนะครับ นะครับโดยเฉพาะคุณสุชาติเนี่ย เจ้าของก็บ่นมากนะครับว่า คุณเป็นคนดื้อนะครับ แล้ว ทำไมบ้านของเขาเนี่ย เปลี่ยนจากชั้นดาดฟ้าเนี่ยต้องเป็นหลังคาเมทัลชีท พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็คิดดูแล้วกันว่าการแก้ไขปล่องลิฟต์ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน มีการลดขนาดความหนาของคอนกรีต มีการแก้ไขแบบหลายครั้ง มีการลดขนาดเสา อะไรต่างๆเหล่านี้ ทำไมแบบสถาปัตยกรรมกับ แบบที่ วิศวกรควบคุมงานมีการขออนุมัติแก้ไขแบบโครงสร้าง ทำไมถึงไปด้วยกันไม่ได้ทำไมถึงมีความขัดแย้งกัน แล้วก็เป็นจุดสาเหตุที่ทำให้อาคาร พังทลายลงมานะครับอาคารหลังนี้พังทลายลงมา แล้วก็คณะกรรมการตรวจการจ้างของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นะ ที่คุณจะต้องรับรู้ นะที่มีรองผู้ว่า นะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างของสำนักงานตรวจเงิน นะครับอยู่ๆ ก็มีวิศวกรท่านหนึ่ง ออกมาแจ้งความต่อตำรวจสน.วังทองหลางถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ไปพบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพบกับคณะกรรมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกรมสอบสวนพิเศษ ที่รับคดีสตงเป็นคดีพิเศษนะครับ ไปแจ้งความว่าบริษัท นะครับ พี เอ็น Synchronize นะครับได้มีการ นะครับ ปลอมลายเซ็น ปลอมลายเซ็นวิศวกร นะครับผู้ควบคุมงานโดย ไปเซ็นในแบบที่มีการแก้ไข นะ คณะกรรมการตรวจการจ้างของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคุณไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างไร นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับพรุ่งนี้บ่ายสอง ผมจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับกับพันตำรวจเอกนายนี้นะครับที่จัดให้มีการหัวประมูล แล้วผมก็ขอความร่วมมือคุณปฏิวัติด้วยนะครับ นะถ้าคุณปฏิวัติบอกว่าคุณไม่เกี่ยว นะครับ เรามีภาพนะครับ นะของคุณปฏิวัติ นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูนะ ถ้าคุณปฏิวัติเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยว นะครับ ผมยืนยันนะครับว่า เรามีหลักฐานนะครับที่ พยานของเราท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนหัวประมูลระหว่างบริษัท พี เอ็น Synchronize กับคุณปฏิวัตินะครับ นะสามารถ นำหลักฐานต่างๆเนี่ยไปเปิดเผยต่อสื่อมวลชนไปให้การต่อ